โอเค วันนี้เราจะมาโหลดเกม Oddworld เราต้องมี 3 แอปนี้ก่อน แอปนี้มันทำให้โหลดเร็วขึ้น แอปนี้วิธีแยกไฟล์ แอปนี้วิธีดูเครื่องดูรุ่นอะไรประมาณนี้แหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเราต้องใช้แอปนี้ก่อน เข้าไป จากนั้นเนี่ยไอตัวเราต้องมาดูตรงเนี้ยเนี่ย จากนั้นเราก็ดูตรงตัว A ตัว D R E N อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมแบบที่ดูคลิปอื่นไปอะพอเราโหลดมาพอเราเข้าไปเล่นปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีดำอะพอเราแบบโหลดไม่ดูตัวเนี้ย เราต้องดูของตัวเองก่อน บางคนอาจจะกลายแบบอื่นอะแบบอื่น จากนั้นเราเข้าเว็บ อันเนี้ยเราเข้าเว็บโดยใช้ตัวนี้นะ UC Download Browser เอาแอปเอาลิงก์ให้ นี่ เดี๋ยวจะเอาลิงก์เว็บไซต์ให้ รอก่อน โอเค นี่ตอนแรกจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห ไอ้นี่ก็ไล่ฆ่าคนอย่างง่ายเลย ไปยังไม่ถึง โอเค ดาวน์โหลด นี่ เนี่ย ที่เราเห็นเนี่ย AD อ่ะ มันตรงกันกับไอ้ตัวเนี้ย AD เราก็โหลดไปเลย แล้วแต่ดูด้วยว่าจะเอาเวอร์ชันไหน นี่ ผมจะเอา 1.0.3 บางคนจะกลายเป็น Power VR หรือบางคนก็กลายเป็นแบบ นี่แบบนี้ ให้เมลเนี่ย เมล MAIL บางคนก็เป็น Power VR MAIL TEGRA ประมาณนี้ นี่เรากดโหลด2อันเนี้ย เนี่ย ผมเป็น RADO บอกไปแล้วเนาะ เราก็โหลด2อันเนี้ย2อันเนี้ย เนี่ยตัวอันแรกกับอันที่2อ่ะ โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วเข้าเกมแคส อะไรวะ มันจะเลื่อนลงมา มันก็จะเป็นอย่างนี้อีก คราวนี้เมื่อกี้เราโหลดของ นี่ ผมเป็นรุ่นอันเนี้ย ADREO เราก็มาโหลดตัวนี้เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ ADRO เหมือนกัน แต่อันนี้เวอร์ชัน 1.0.5 อันนี้เวอร์ชันเก่า นี่เวอร์ชันใหม่ ADRO กดโหลด2อันเหมือนเดิมนี่ อันแรก อันที่2โหลดเอา โหลดเสร็จ อันนี้โหลดนานหน่อย โหลดเสร็จ ทิ้ง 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 อันนี้ใช้ไปแล้ว2แอปใช่ไหม โอเค นี่เขาแอปนี้ กดเข้ามามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มีคำว่าหนึ่งวิบว่าวิดีโอโชว์ Android อะไรประมาณเนี้ย เมื่อกี้ผมใช้แอปนี้ใช่ไหมดาวน์โหลดอ้าวนี่แอปนี้ ใช่ไหมดาวน์โหลดนี่แอปนี้ มันก็จะอยู่ใน เนี่ย UC ดาวน์โหลดแต่ถ้าคนไหนใช้โชมดาวน์โหลดเนี่ย มันก็จะอยู่ใน ดาวน์โหลดธรรมดาดาวน์โหลดอย่างเงี้ย นี่อันนี้ผมโหลดไว้อันแรก อันนี้โหลดไว้แต่ก่อนนี่เข้า UC ดาวน์โหลด เข้านี่ เดี๋ยว กดครั้งเดียววิบ นี่ เดี๋ยวนี่ กดเดี๋ยวเอาใหม่ กดนี่วิบ กด แช่ copy จากนั้น เข้ามานี่ Android Office กดตรงนี้ กดบอกว่ามันก็จะเรากดตรงR E เนี่ยตรง R ตัว E ตรงเนี้ย แต่ผมโหลดไว้แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยโหลดไว้แล้วไม่เป็นไรผมกดออกก่อน ผมโหลดไว้แล้วเนาะ ครับ กลับออกไปทำไม โอเค UC ดาวน์โหลด หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะมึงหายไปไหนวะ ไม่ใช่ นี่ อ้าวไม่ใช่ฮะ กูงงแล้วเนี่ยกูงงแล้ว งงอย่างเห็นได้ชัดแล้วตอนนี้ ปกติอ่ะ อันนี้ผมโอ้ใช่ผมติดตั้งไปแล้วใช่ไหม ผมเคยติดตั้งไว้แล้ว ถ้าแบบคนแบบ ไอ้คนที่โหลดไว้แล้วอ่ะมันจะมีแบบตัวเป็นรูปแบบ แบบเนี้ย ใน Android OBB เนี่ยมันจะมีรูปแบบนี้อยู่ตรงที่เราโหลดไว้ เนี่ยมันจะมีรูปแบบที่ชี้เมื่อกี้ อยู่ในเนี้ยเนี่ยมันอยู่ด้านบนอ่ะ แต่อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วมันเลยไม่มี มันจะอยู่ด้านบนตรงเนี้ยไม่ใช่เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละ พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะคลิกให้ติดตั้ง ด้านขวาเราก็กดติดตั้ง จากนั้นกดออก เราไปดูที่หน้าจอเรา ก็จะขึ้น โอเค รู้แล้วใช่ไหม หรือไม่รู้วะ เดี๋ยวโหลดเดี๋ยวมาให้ดูเลยแล้วกันอ่ะ นี่ โอ้ยคัน ดาวน์โหลด โอเค เนี่ย เดี๋ยวดาวน์โหลดก่อน เรีอาโนโอเคดาวน์โหลด เอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่คนละอันละ เอยู่ด้านบนผิดอัน นี่ ADRO ปึ๊บดาวน์โหลดอันนี้ รออ้าวอันนี้ยกเลิก อันแรกไม่ใช่ รู้ถูกวะ เอ้ยเอาใหม่นี่ 9.7 MB ADRO โหลด อันนี้โนอะไรไม่รู้ เร็วหน่อยสิโว้ยเดี๋ยวพังทิ้งแม่งเลย โอเคเริ่มใหม่ดีกว่า เฮ้ยเน็ตช้าเน็ตกากใช้ไม่ได้เอ้ยเหนื่อย อยู่ไหนวะ เวอร์ชันแอนดี้ อีกแล้วผิดอัน นี่ มันต้องไอตัว9 MB นี่อันนี้โน่24 MB นี่ต้องอันนี้ เวอร์ชัน 1.0.13 ช้าชิบหายเลยโว้ย โอเคกดดาวน์โหลด รอนานไหมเนี่ย รอนานไหมไม่ต้องโหลดละ รอนานนะ ข้ามไปเลยก่อนเนอะ ตอบไว้ก่อน โอเคโหลดเสร็จแล้ว จากนั้นก็เข้าเข้าออกออกออกอ้าวออกถูกแล้วแหละ นี่ใช่ไหม บอกใหม่แม่งเลย นี่ เข้านี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกเรากดตัวเนี้ย อันนี้บอกไปแล้วเนาะ นี่กดตัวนี้เลย แล้วกด Open นี่ปุ๊บมันจะเป็นเนี้ยกดติดตั้งไป เราจะได้เล่นเกมแล้ว แค่นี้แหละครับ ก็ ถ้าโหลดเสร็จ นี่พอเราตอนแรกก็บอกพอเสร็จปุ๊บ นี่ เลื่อนมา เจอใช่ไหม เข้าไป SQU เดี๋ยวพาไปดูภาพยนตร์มันแป๊บหนึ่ง โอเคก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แค่นี้ครับ โอเค ดูภาพยนตร์ก่อนเว้ย นี่ แค่ดูภาพยนตร์เนาะ ไม่ต้องตั้งชื่อหรอก โดนแม่ง จะบอกวิธีปรับภาพด้วยนะ เว้ย แมงมุมเชี่ยอะไรวะแม่งมีสีขา เอื้อตาย โดนสอย จะกินละแง้มตาย ใส่กระเป๋าเป้ นี่ตอนมันวางกับดักเนี่ย ตึ๊บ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  เกียนโคตร สุสาน สุสาน มันเหมือนอันนี้มันไม่ใช่ขนหน้าดู นี่หมู่บ้าน แห้งแล้งมาก หมู่บ้านมีคนไม่ถึง20คน ไม่ถึง10อ่ะหนึ่งนับก่อน1 2 3นี่วานแห โอ้ตอนนี้แห้งแล้งมากเลย เหลือปลาออดหลอดตัวหนึ่ง นี่เราไปล่าเขาโดนเขาล่าแทนแล้วตอนนี้ นี่โดนเขาล่าแทนตูม ไอ้นี่น่าจะเป็นโจรป่า เราก็น่าจะเป็นนักล่าค่าหัว ในเกมเนี่ย จุ๊บนี่อย่างว่องไวจื๊บไม่หลบทันแต่โอ้โห นี่ไม่โดนหรอกโว้ยไม่โดนหรอกโว้ยครูเก่งอยู่แล้วไม่โดนหรอกโว้ยนี่มาพาไปตัวกับดักวางไว้ นี่อะไร อะไรวะ นี่เซต นี่ครับตัวนี้กระสุนของเรา โอ้ my god ตาย แม่งแมงมุม จุ๊บ โหด จะตาย ว้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคเสียงดังขึ้น โอเคครับ นี่ถ้าเข้าเกมมาบางครั้งก็ภาพไม่สวย วิธีปรับภาพนะครับนี่เข้าตรงนี้ setting performance จึ๊บ นี่ วืบอีกรอบอีกรอบวืบนี่ อย่างเท่ โอเคครับ จบแค่นี้นะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วขอติดตาม อะไรมาครับแล้วเกมอื่นๆทั่วไปนะครับเผื่อจะได้เอามาลงอีกรอบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย